กระผม พระครูสมุ Ratchakit ภัททปัญโย นิสิตนักศึกษาปริญญาตรีปีหนึ่งคณะพุทธศาสตร์ สาขาพระพุทธศาสนา วันนี้ จะมาเดินจงกรมหกระยะ เริ่มตั้งแต่ระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่ง ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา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 ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอระยะสุดท้าย ขวาย่างหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ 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 ยืนหนอ อยากเดินหนอ เดินในระยะที่สอง ยกหนอ เหยียบหนอ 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 ยกหนอ เหยียบหนอระยะสุดท้ายหยุด หนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ กลับหน อ กลับหนอ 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 ยืนหนอ อยากเดินหนอ เดินในระยะที่สาม ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ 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 ระยะสุดท้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ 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 ยืนหนอ อยากเดินหนอ เดินในระยะที่สี่ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ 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 ระยะสุดท้าย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ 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 เดินในระยะที่ห้า ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ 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 ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลง หนอ ถูกหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ ระยะสุดท้าย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ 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 ยืนหนอ อยากเดินหนอ เดินในระยะที่หก ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ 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 ยกระยะสุดท้าย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ผูกหนอ กดหนอ